โอ้ อิ่มจังเลยโอ้ เออไม่มีคนทางสะดวก เออไม่มีคนจังหวะนี้แหละเออมองซ้ายมองขวาไปแล้ว
ไอ้หนูเอ็งจ่ายตังค์หรือยังนะ
ชิบหาย เออผมจ่ายแล้วนะยายเฮ้ยนี่ยายจำไม่ได้เหรอ
เอาร้อย โทษทีโทษทียายเป็นคนขี้หลงขี้ลืม
เออไม่เป็นไรครับยายเผ็ดแล้ว นี่ไอ้สมพงษ์ยายเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งอ่ะแกเป็นคนขี้หลงขี้ลืมเว้ยเมื่อกี้นะกูกินไปหนึ่งจานแต่กูบอกว่าจ่ายแล้วนะแต่ที่จริงอ่ะกูยังไม่จ่ายเงินนะคือกูได้กินฟรีเฉย
เออว่าไงวะ ทำไมวะ เฮ้ยจริงดิเฮ้ยเดี๋ยวกูไปลองบ้างนะมึงตังพอดีฮะ
ไม่มี
ผัดกะเพราเป็ดจานหนึ่งครับยายเออจ้าโอ้ อิ่มแล้วทางสะดวกไปดีกว่า คือไปละเดี๋ยวไอ้หนูเอ็งยังไม่ได้จ่ายตังค์นะโอ้ยายผมจ่ายไปแล้วนะยายยายลืมหรือเปล่าเพราะว่ายายจำไม่ได้เองแหละอ้าวเหรอโอ้ยลืมอีกแล้วเอ้ยยายต้องขอโทษด้วยนะนี่ไอ้น็อตยายเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งนะแกขี้หลงขี้ลืมมากเว้ยพวกกูสองคนนะไปกินฟรีคนละรอบแล้วบอกว่าจ่ายแล้วเว้ยแต่ที่จริงอ่ะยังไม่จ่ายนะโอ้ได้กินฟรีเฉย
เออ ใช่ใช่ อิ่มแป้เลย นี่พวกมึงทำแบบนั้นไม่ได้นะเว้ย นี่มันโกงคนแก่ชัดๆพระเอกผัดเผ็ดพญาอินทรีหนึ่งที่ครับ
โอ้ จ้า
อิ่มจัง
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกจ่ายแล้วไอ้สองตัวก่อนอ่ะมันก็บอกว่าจ่ายแล้วแต่ยายจำไม่ได้ว่ามันจ่ายหรือยัง
โอ้ยาย ผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกครับว่าแต่เมื่อกี้ผมให้แบงค์พันยายไปอ่ะผมรอตังค์ทอนจากยายอยู่นะครับ